เยอะเลย
ใช่
อย่างว่า เอ๊ะ ลุงมาทำอะไรเนาะ ลุ้นอยู่ว่า เอ๊ะทำอะไร
<laughs> งั้นไปแล้วนะคะ
แยกถุงได้ไหมคะ มาม่าไหมเนี่ย มีม่วงอยู่ไม่หลอด
คุณป้าสวัสดีค่ะ หนูมีมีของมาให้ มีเสื้อมาให้ แป๊บนึงนะคะ
ก็
มีเสื้อค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ <chuckles>
มีเสื้อมาให้ แล้วก็มี
เนื่องในงานอะไรคะ
ขนมด้วย หนูมาแจกค่ะมาช่วย
นะ อ๋อ ขอบคุณค่ะ
<laughs> คุณป้าชื่ออะไรคะ
สาครค่ะ
อ๋อ คุณป้าอายุเท่าไหร่
ห้าสิบเจ็ด
ห้าสิบเจ็ดแล้ว
<chuckles>
อยู่กับใครคะที่บ้าน
มีสามีแล้วก็ลูก
อ๋อ ลูกอายุเท่าไหร่คะ
ลูกหลานสามสิบกว่าแล้วค่ะ
อ๋อ ลูกสามสิบแล้วหลานล่ะคะ
หลานอายุหกขวบ
หกขวบ ขอตุ๊กตาให้น้องหกขวบหน่อยค่ะ ตุ๊กตาตัวหนึ่งน้องหกขวบ
มีสี่ขวบ หกขวบ <chuckles>
อ่าสองตัว แป๊บนึงนะคะ
เยอะเลย
ใช่
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อันนี้ฝากให้หลานนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อันนี้ให้คุณป้าสาครเพิ่ม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อันนี้ฝากให้แฟนด้วย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แฟนก็ทำงานอยู่ในสำนักงานเขต
อ๋อดีจังเลยค่ะ
<chuckles> ขับรถให้เจ้านาย
อ๋อ
<chuckles> โอ้โฮ เยอะเลย <chuckles>
ใช่นี่เราจะไปไหนคะ
จะกลับบ้าน
อ๋อ จะกลับบ้าน
รอเซ็นชื่อ
อ๋อโอเค
ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ร่ำรวยร่ำรวย เงินทองไหลมาเทมานะคะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ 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 โชคดีที่ได้เจอกัน
<laughs> ค่ะค่ะ <chuckles> เช่นกันค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ ค่ะ
อย่างว่า เอ๊ะ ลุงมาทำอะไรเนาะ ลุ้นอยู่ว่า เอ๊ะทำอะไรเนาะ
<laughs> ค่ะ
<chuckles>
มาแบ่งความสุขให้กันค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณมาก
ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ๆค่ะ ขอบคุณมากเลย
ค่ะ นี่ค่ะ มีขนมกับน้ำ เขาเสื้อมาด้วย
อันนี้แบ่งกันเอานะ
นี่ค่ะ เอ้ย นี่ค่ะ
ขอบคุณครับ
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
ครับ
อันเนี้ย
ให้เลือกเอาเลยแม่จะเอาตัวไหน
วัยรุ่นมาก <laughs> เสื้อยืด นี่ค่ะ นี่ไหมพรม ประจำตรงนี้ตลอดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อ แล้วเริ่มรับงานมาตั้งแต่กี่โมงอะคะ
ก็แล้วแต่วันครับ บางวันถ้าตื่นเช้าก็ออกเช้าครับ
เช้าเลย อ๋อ <laughs> งั้นไปแล้วนะคะ
ครับ ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอให้มีความสุขนะคะทุกคน
ครับ ครับ